อ่า วันนี้แม่อำจะพามาดูรถเครนทำงานนะคะ พอดีมันมีถังหนักค่ะ แม่อำก็จะใช้ ให้เขาใช้เครนนี่แหละค่ะ ช่วยยกถังเนาะ อ่า เครนนี้มันจะเป็นระบบวิทยาศาสตร์กับเครื่องกลหนัก ที่เขาทำงานผสมผสานกันเด้อค่ะทุกคน อ่า ที่ใช้เท้าเนี่ยไม่ใช่ระบบเท้านะคะ <laughs> ใช้ระบบไฮดรอลิกค่ะ อ่า เครนนี้ก็จะมีสลิงเนาะ มีตะขออยู่ แล้วก็มีรอกอยู่ด้วยนะคะ ตัวหนึ่งเห็นไหมคะ ที่ปลายเครนนะคะ อ่า ผู้ควบคุมกำลัง อ่า จะยืดแขนเครนนะคะ ยืดเหล็กเนาะ ยืดเครนให้มันยาวๆนะคะ เพื่อที่จะมายกถัง มายกวัตถุสิ่งของนะคะทุกคน ยกซ้ายโยกขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้ระบบไฮดรอลิก เพื่อที่จะควบคุมให้เครื่องจักรได้อยู่คงที่เนาะ ยกน้ำหนักไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีตะขอตัวหนึ่งนะคะ ไว้ใช้คล้องเนาะ พอดีถัง ถังรุ่นนี้ของแม่อำมันมีรูอยู่แล้วอะค่ะ มีรูเพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะยกแล้วค่ะ แม่อำน่ะไม่สามารถยกได้เลยต้องใช้เครนเข้ามาช่วยค่ะ
เอาเกี่ยวไหม เอาเกี่ยวไหมจะเกี่ยวให้
เดี๋ยวแม่อำไปคล้องตะขอใส่กับ อ่า
เกี่ยวตรงนี้ดิ
รูที่เราเตรียมพร้อมจะยกแล้วเนาะ นี่ไง เห็นไหมเนี่ยแหละ
หรือเกี่ยวลง
อ่า ส่งสัญญาณเลยค่ะ ใช้ได้แล้ว ยกเลยจ้า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคนควบคุมเครนเขาก็จะยก เหมือนจะง่ายเนาะค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าที่เรายกเองใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ไปแล้วค่ะ เห็นไหม แล้วก็หาจุดที่วางในที่เหมาะสมเนาะ ที่เราคิดว่า เออ ตรงนี้แหละ เรายังไม่เคลื่อนย้ายไปไหนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าเรียกมาง่ายๆเด้อค่ะ รถเครนน่ะ เป็นข้อดีเนาะ ระบบวิทยาศาสตร์และก็เครื่องกลหนักเนี่ย วิศวกรนี่ก็เก่งมากๆเลยค่ะ สามารถเอาระบบสองระบบนี้เข้ามาอยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะ จากเรื่องยากไปกลายเป็นเรื่องง่ายเลยเนาะ คนที่ควบคุมเครนนี่ก็ต้องเข้าใจในงานด้วยนะคะ งานถึงจะออกมาดีเนาะค่ะทุกคน เนี่ย เห็นไหมคะ ต้องวางให้มันได้ที่เนาะ แม่อำก็เป็นผู้ช่วยเขาเลยล่ะค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ระบบการจัดการถ้าเราทำให้มันง่าย มันก็ง่ายเนาะ ถ้าจะยกของหนักก็อย่าลืมเด้อค่ะ ต้องใช้เครนช่วยนะคะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณเด้อค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของแม่อำค่ะ ขอบคุณค่ะ